สวัสดีค่ะมาพบกับแสบน้อยลูกอีสานอีกแล้วนะคะ หรือช่องแสบน้อยลูกอีสานนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาโชว์กินคุกกี้นะคะ แต่ก่อนที่จะกินก็คือกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะงั้นก็ไปกินกันเลยค่ะแกะ เออเออ อืม วิเกยากจัง สองจีนี่ค่ะ สองชิ้นจะไปชิ้น นี่ค่ะ จะกินเลยนะคะ อร่อยค่ะ อืม หมดแล้วนะคะ งั้นเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย วันนี้นะคะจะมาโชว์กินนมนะคะ อ่ะเดี๋ยวจะโชว์กินเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจบกัน
อืมฮึถอยไป
โอเคนะคะ แล้วก็เราจะกินมันนะคะนี่ อาจจะแค่ สลับกัน หมดแล้วค่ะ งั้นเราก็ขอตัวปัดลาไปก่อนนะคะ
ของน้ำหอมหมดยังไม่หมดนะ ของน้ำหอมยังไม่หมดนะ
ที่ลองแกล้งเขาว่าหมดได้ยังไง เขาแกล้งเขาว่าหมดได้ยังไงอ่ะอ่ะงั้นขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะว่าเรากินหมดแล้ว แต่อย่างที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดติดตามช่องแสบน้อยลูกอีสานด้วยนะคะ โอเคดียังโอเคกดไลค์นะนะนะโอเคงั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายคนสวย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาโชว์กินขนมเยลลี่แดงกับสีน้ำเงินนะคะแต่ว่าสีน้ำเงินเราไม่ได้ซื้อเราซื้อแต่บลูเบอร์รี่นะคะ ก่อนที่จะกินอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะมันก็ไปกินกันเลยนะคะ ฟักไส้ดูสีดูสีท่านผู้ชม ดู
ฮัลโหลมาเรื่อยไหมคะ มาเรื่อยไหมคะ
น้ำหอมน่ารักจังเลย นี่ขอกินหมดแล้ว หอมหอมก็กินหมดแล้วนะคะนี่
โอ้ยมันลื่นน่ะทิพย์ของน้ำหอมลื่นน่ะ
กินหมดแล้วค่ะอาวันจูฟี่กัด อืมอร่อยค่ะ เป็นไงคะพี่น้อง
ไม่หก
อร่อย
โอ้ย
อืม
สวัสดี
ท่านผู้ชมค่ะอย่าลืมกดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ กด ช่องกดแชร์ให้ช่องแสบน้อยลูกอีสานด้วยนะคะ
สีน้ำหอม
อ่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาโชว์กินนมโรงเรียนนี่เลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกินเลยนะคะอ่ะ ก่อนที่จะกินอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ให้แสบช่องแสบน้อยลูกอีสานให้ด้วยนะคะ เคยดูทุกคลิปหรือยังกดเยี่ยมให้ดูด้วยนะคะหนึ่งหมื่นแสนเลยนะคะ ค่ะโอเค สดชื่นค่ะ เริ่มก็ต่อค่ะ อร่อยค่ะไหม อร่อย ทุกคนสามารถถ้าทุกคนไปโรงเรียนแล้วทุกคนก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่เขาเขาทำจากส่วนผสม นมวัวนะคะนี่ ให้บัวมันคลอดลูกนะคะ นี่ผงนมวัวผสมด้วยเจลาตินอร่อยแสนนะคะ ทำให้เติบโตไวด้วยนะคะ ถ้าทุกคนอยากทำมันเป็นไอติมนมก็ได้นะคะ เช่นนมอะไรก็ได้ที่ท่านผู้ชมอยากทำนะคะ หมดแล้วนะคะ อ่ะ งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้หนูนะคะจะมาโชว์กิน ขนมบลูเบอรี่เดี๋ยวมาให้กินเลย จะเริ่มกด มันมีตัวเจ้าหญิงด้วยกินเสร็จแล้วก็จะเขียนตามหน้ากันไปนะคะ นี่ อันนี้เป็นแยมนะคะ แยมแยมที่แบบนี้ ดูมันยืดดู น่ากินเหมือนเรือเลย อืม อร่อยอ่ะท่านผู้ชม อืม มันเหมือนยังกับ ผลไม้ธรรมชาตินี่แหละ แต่ว่ามันรสเค็มไปหน่อย ไข่เหรอ อืมนี่ไข่อีก นี่นะ อร่อย โชว์กินกันเลยนะคะ อืม อร่อยมาก นะคะอ่ะ งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะวันนี้หนูนะคะจะมาโชว์กินนมโรงเรียนค่ะเดี๋ยวมาเจาะเลย เริ่มกด subscribe ด้วยนะคะ โอเคเจาะนะคะ ถ้าไม่มีประโยชน์ด้วยนะคะ เขาใส่ผสมนมวัว นมวัวและประโยชน์ นี่ นมวัวบัวและมีวิตามินยูยูนะคะ งั้นก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย